นี่ครับเดินทางมาถึงมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่สองครับไฟแดงลาวสตาร์เกียรติธงยศนี่ครับนักชกจากสปปลาวครับบ้านพี่เมืองน้องของเรานี่เองส่วนฝ่ายน้ำเงินครับภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ มารุ่นพิกัดพิมพ์นิยมเลยครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์
ดูว่าลาวสตาร์ก็ไล่แขนเอาไว้ มีแทงสู้เหมือนกันนะครับไม่ยอมง่ายๆดูความแข็งแรงนะครับภูผานี่ แพ้ชนะไม่รู้นะครับห้ายกนี่เต็มสูบทุกครั้งเลยครับตอนนี้เริ่มจะล็อกจะมัดเด้งตีได้สวยๆแล้วเหมือนกันครับ
อ่าแขนก็กดกันไปครับ ล็อกกันไปรัดกันไปแยกมาเดินเข้าไปครับ ตีไม่ตีแทงไม่แทงตีเข่าขวามาภูผาครับ นี่ครับมีศอกสั้นๆครับตีเข่าขวาเข้าไป เน้นที่ในแล้วนะครับยกสองเน้นที่ในแล้วครับตีขวาภูผาแทงขวาโต้คืนมาแล้วครับลาวสตาร์
ดู
มึง
อ่านี่ครับ <laughs> มาของดีเลยครับตอนนี้กลางยกสอง นี่ว่าจ่าฝูงรุ่นนี้ก็ต้องด่วนเก้าเก้าด่วนเก้าเก้าครับมาขึ้นโปรแกรมแล้วครับกับฉลามชลโอ้ยมามีบวกศอกด้วยครับมาเดี๋ยวต้องดูแผลแตกมีหรือเปล่ามีนี่แอนตาซินแจกเข็มละห้าร้อยบาทตอนนี้วงโอ้โหเททิ้งลงไปเลยครับ
ดูว่าวงในนะชัดเจนเลยนะครับตอนนี้ภูผาเวลาจับได้มัดได้นี่จะตีได้ดีกว่าลาวสตาร์ก็อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีหมัดมีศอกสลับวงในก็คอยไล่แขนเอาไว้อาศัยเหลี่ยมบิดเข้าไป
มีเลือดครับมีเลือด
เอาละครับแตกไปแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ย
ดูครับภูผาเลือดจะเข้าตาด้วยหรือเปล่านะครับแผลนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรต้องถอยกูดเลยครับลาวสตาร์เริ่มจะได้ใจนะครับกรรมการต้องเบรกเกม ให้แพทย์ในหมอสนามนะครับขึ้นมาดูก่อนครับ คุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติครับ โอ้โหหน้าตานี่เหยเกนะครับไหวไม่ไหวครับ ไม่ได้นะครับยุติการชกเลยครับ
โอ้
ก็เป็นลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ แตกนะครับเพียงยกที่สองเท่านั้นครับ
โอ้โหนี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับ น้องนะครับคนนี้ลาวสตาร์เกียรติธงยศแหมเดี๋ยวพี่ชายเขาชกคู่เอกครับคู่ที่สี่อ่ะเราดูภาพช้าดู นี่ครับโอ้โหปักเข้าไปครับศอกขวา โอ้โหดูครับมาเต็มเต็มเลยครับอือ แต่ก็มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับจากแอนตาซินครับคุณหมอจิรศักดิ์บอกไม่ไหวครับยุติไปในยกที่สองครับ